สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้พาเข้าสวนเก็บไอ้ มะเขือพวงเด้อจ้า อย่างดกเลยจ้านี่นี่นี่พามาดูก่อน ดกมากๆเลยจ้านี่นี่รอบสองรอบสามแล้วจ้านี่ เก็บรอบสามแล้วเด้อจ้านี่ปีนี้ กำลังอ่อนๆจ้านี่ กำลัง กินพอดีจ้านี่ เอาไปแกง แกงพะแนงได้เด้อจ้ะแกงใส่ขี้เหล็กเนาะตำน้ำพริกกะปิจ้ะ ได้หมดเลยจ้ะ แก้วก็จะตัดมือเดียวเด้อถือกล่องมือหนึ่ง จะตัดให้มันหล่นใส่ตะกร้าเด้อพี่น้องเอ้ย ตัดให้มันหล่นใส่ตะกร้าเด้อจ้ะ นี่ หนีบแบบนี้ค่ะหนีบ ใช้กรรไกรหนีบแบบนี้จ้ะเนี่ย จะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย แก้วถือกล่องมือหนึ่งเด้อจ้ะไม่ได้วางกล่องจ้ะ ใจหนีบแบบนี้เด้อเนี่ย นี่จ้ะ มันก็หล่นใส่ตะกร้าเองแหละ หล่นใส่ตะกร้าเลยจ้ะ นี่จ้าพี่น้องนี่ พวงเลยจ้ะ พอได้แกงดูจ้า นี่จ้าพี่น้อง พอได้แกง พอได้แกงดูนะจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อค่ะ เก็บมะเขือพวงก็ได้ประมาณนี้ละจ้ะน่าจะได้เป็นโลเลยนะนี่ หน่วยงามๆเลยจ้ะนี่ ค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมค่ะเอาไปแกงปลาแนงทำอะไรได้หลายอย่างจ้ะไปต้มจิ้มไปจิ้มน้ำพริกอะไรได้หมดจ้ะเนาะอ่ะจ้ะ ปลูกสองต้นก็พอได้กินแล้วจ้าไม่ได้ขายดอกจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ